อ้าว ฮัลโหลทุกคน ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน วันนี้ โอ้โห เรามาเจอของเล่นที่กล่องอีกแล้ว วันนี้เรามาเปิดกล่องนะครับ หาเจ้า นี่คือครอโคไดล์ เจ้าครอโคไดล์นะฮะ และนี่คืออีกัวน่า vs กับครอโคไดล์สีส้ม ดูสิ โอ้โห ว้าว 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 ลอย elephant ช้าง elephant ช้าง ฮี horse red horse ม้าสีแดง นี่เลยดู ว้าว โอ้โห ไปเลย let's go โอ้โห กัปตันอเมริกา กัปตันอเมริกา เปิดไม่ได้ โอเค Hey, a dog, a dog. Triceratops Triceratops Pigs หมู เจ้าหมูน้อย โอ้ เปิดไม่ได้สักตัวเลยทุกคน มันวิ่งไม่ได้สักตัวเลยนี่ โอ้ นี่ elephant ช้าง ไปเลย let's go. โอ้ yes นี่ let's go, let's go. Yeah, yeah. โอ้ย โอเคทุกคน แล้วก็มีนี่ด้วย ไดโนเสาร์อูฐ หน้าเหมือนอูฐเลย โอ้โห มันจะเดินตกไหมทุกคนดูสิ อ๋อ ไดโนเสาร์คอยาว มันตีลังกาตกลงแล้ว อ๋อ buffalo buffalo นี่ buffalo ว้า มอ มอ ปัง เอ้ ไก่ chicken โอ้ ไก่น้อย Fish โอ้ วันนี้ได้ไปตกปลาดีกว่าทุกคน นี่ โอ้ let's go ไปเลย โอเคทุกคน วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ลืมกด Subscribe นะครับ บ๊ายบาย